งานที่เกิดขึ้นในวันนี้เนื่องในวันอะไรครับ
วันนี้งานที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ก็เป็นงานที่ทางจังหวัดนนทบุรีร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีได้จัดงานในการคืนความสุขสร้างรอยยิ้มคืนความสุขกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี โดยได้จัดให้มีการเข้าชมภาพยนตร์ของวีรกรรมของพระบาทสมเด็จของ พระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ที่สร้างวีรกรรมเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิต เพื่อสร้าง ชาติบ้านเมืองของเราให้อยู่ปัจจุบันนี้ในโอกาสนี้นะครับทาง จังหวัดนนทบุรีและกรมนจังหวัดนนทบุรีได้เชิญผู้พันเบิร์ตนะครับ ซึ่งรับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในภาพยนตร์ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนนี้ถึงตอนที่5นะครับมา เอาตัวเป็นๆมานะครับ ให้พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีได้สัมผัสนะครับก็เป็นความ ยินดีของจังหวัดนนทบุรีและก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีที่ได้คืนความสุขให้กับพี่น้องชาวในวันนี้ครับ
ท่านผู้พันครับ มีความรู้สึกอย่างไรกับโครงการปองดองครั้งนี้และในฐานะที่ตัวเองเป็นพระเอกและผู้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ
ครับ สำหรับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี้นะครับ เรากำลังมาร่วมกันช่วยกันวางรากฐาน แล้วก็ปักหมุดหมายของแผ่นดินไทยให้มีความมั่นคงนั้นทุกคนนะครับมีส่วนแล้วครับที่จะมีโอกาสแล้วที่จะช่วยกันวางรากฐานให้กับคนรุ่นหลังเราต่อไปทำให้เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งที่บรรพบุรุษของเราเคยวางรากฐานแผ่นดินที่มั่นคงมาให้เรายืนหยัดอย่าง แข็งแรงทุกวันนี้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราต้องมาช่วยกันวางรากฐานให้กับลูกหลานของเราต่อไปครับ
ครับสำหรับหอการค้ากับโครงการปองดองเนี่ย มีแนวทางอะไรบ้างที่จะช่วยแนะนำให้ประชาชนเข้าใจซึ่งกันและกันครับ
ครับก็หอการค้าจังหวัดนนทบุรีและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราเป็นตัวแทนภาคเอกชนและห้างร้านทั่วไปในจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเราเห็นความสำคัญของการปรองดองนะครับ เพราะเราจะต้องสนับสนุนความร่วมมือระหว่างประชาชน ไปอย่างสงบสุขนะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างสรรค์ ให้กับทางจังหวัดนนทบุรีและประเทศไทยเนี่ยก้าวไปสู่ความมั่นคงยิ่งขึ้นไปครับ
วันนี้แรงงานแตกตื่นกับ การจัดระเบียบของ กรมการแรงงานและท่านประธานเองมีความรู้สึกอย่างไรกับภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำอย่างไรให้คนมีกำลังใจในทำงานต่อไปครับ
ครับ ในฐานะ การสภาอุตสาหกรรม จังหวัดนนทบุรีในการปรองดองครั้งนี้ผมเชื่อว่าทางภาค รัฐบาลที่กำลังจัดอยู่นี้จะทำให้แรงงานต่างชาติเข้าระบบครับและก็เป็นเป้าหมายที่ดีที่แรงงานจะได้ทำแบบถาวรแล้วเชื่อว่าในระยะเวลาใกล้นี้ไม่เกิน2 สัปดาห์ผมเข้าใจว่าคงจะเข้าที่อันรวดเร็วนะครับขอบคุณ
ครับวันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีได้จัดกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องมาจากการคืนความสุขของคณะคสช.นะครับแล้วก็ ในวันนี้เช่นเดียวกันก็มีกิจกรรมคืนความสุขโดยจัดฉาย หนังภาค พิเศษนะครับพระนเรศวรภาค 5 ยุทธหัตถีนะครับโดย ได้จัดไปในรอบเช้านะที่โรงหนัง เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ณช่วงบ่ายนี้เป็นเอสพลานาดแครายนะครับซึ่งกิจกรรมตรงนี้กรน.ก็ ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่ ผู้พันเบิร์ตพันโทวันชนะสวัสดีนะครับซึ่ง ปัจจุบันท่าน เป็น เหมือนเป็นไอดอลนะครับเป็นไอดอล ของชาตินะครับแล้วก็ท่านได้ให้เกียรติมานะครับร่วมงานซึ่งผมถือว่า เป็นเกียรติอย่างสูงและขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างมากณโอกาสนี้นะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เราก็จะมีการเพิ่มเติม ต่อเนื่องในโรงภาพยนตร์ก็คือ 1 การปฏิญาณตนนะครับใน รูปแบบที่เรากำหนดขึ้นอันที่ 2 เราจะ ร้องเพลงสดุดีมหาราชานะครับลำดับที่ 3 เราก็จะ ทำพิธี ร่วมกันนะครับร่วมกัน รณรงค์นะครับรณรงค์ในเรื่องความปรองดองนะครับก็จะมีกิจกรรมในโรงภาพยนตร์3อันอย่างต่อเนื่องครับเพิ่มเติมขอบคุณครับ ไปแล้วครับเดินไปเลยข้างหน้าขวามือ
ทางหน่วยงานภาครัฐจัดมาเป็นพิเศษนะครับ ก็ขอวันขออภัยนิดหนึ่งที่
ท่านพันเอกอนันตกฤษของเราครับปรบมือให้พี่เราหน่อยครับพี่เชิญเลยครับผม พี่พูดตอนก่อนเลยครับไปนะพี่
ครับก็สวัสดีมวลชน ประชาชนนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนที่มาร่วมกิจกรรมคืนความสุขนะครับวันนี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็จะมีกิจกรรมตามลำดับนะครับทาง ห้องส่งเปิดเพลงคืนความสุขให้พวกเราฟังก่อน
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดิน เข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดี ในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
ครับก็เป็นเพลงของผู้บัญชาการทหารบกนะครับที่ มีเจตนารมณ์นะครับที่จะให้พวกเราเข้าอกเข้าใจในเรื่องการทำงานของคณะคสช.นะครับจะรีบคืนความสุขให้โดยเร็ววันไปทันนี้ยังนะครับจะก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิญาณและ การร้องเพลงสดุดีมหาราชานะครับวันนี้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีได้รับเกียรติจากผู้พันเบิร์ตพันโทวันชนะสวัสดีตัวจริง เสียงจริงนะครับขอให้ท่านได้ทักทายกับพี่น้องชาวนนทบุรีก่อนเข้าพิธีการจริงขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับสำหรับ พี่ๆที่มาชมภาพยนตร์ในวันนี้ถือว่าเป็นการรวมพลังของคนจังหวัดนนทบุรีนะครับอาจจะไม่สามารถที่จะให้คนนนทบุรีมาชมในโรงภาพยนตร์เดียวกันนี้ได้ทั้งหมดนะครับเราก็ถือว่าเราเป็นตัวแทนนะครับของทุกภาคส่วนนะครับในภาพยนตร์เนี่ยเราจะได้เห็นข้อคิดหลายๆเรื่องนะครับคนดูรอบแรกรอบเดียวเนี่ยก็จะได้ข้อคิดเรื่องหนึ่ง คนดู2รอบก็จะมีข้อคิดเพิ่มอีกผมดูรอบนี้เป็นรอบที่13ครับ ผมก็ 13 รอบกลับกลายเป็นบางช่วงบางตอนเนี่ยเฮ้ยมันมีตอนนี้น่าสนใจขึ้นมาอีกนะครับผมเนี่ยได้ดูรอบแรกพร้อมกับประชาชนทั่วไปเหมือนกันไม่เคยดูมาก่อนหน้านี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงนะครับเราจะได้เห็นว่าครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งเมื่อ 400 ปีที่แล้วนะครับ400 กว่าปีที่แล้ว บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้พยายามที่จะเสียสละทุกอย่างทุกอย่างเลยนะครับแม้กระทั่งชีวิต เพื่อรักษาผืนแผ่นดินให้กับพวกเราให้เรายืนอย่างมั่นคงในวันนี้ครับ แต่พอวันนี้เนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับกำลังจะทำแบบบรรพบุรุษของเราครับกำลังจะร่วมกันวางรากฐาน ให้แผ่นดินนี้มีความมั่นคงสืบต่อไปให้กับลูกหลานของเรานะครับปัญหาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย เราจะหยุดมันไว้ก่อนแต่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันที่ผ่านมา เราจะไม่มีใครแพ้ใครชนะครับแต่เราเนี่ยจะไม่ยอมให้ประเทศชาติของเราเป็น รับบทบาทรับหน้าที่ของรับกรรมแห่งความพ่ายแพ้ไปนะครับเราจะวางรากฐานในอนาคตนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มายืนในสถานที่นี้นะครับแล้วก็บอกเลยครับว่า บ้านผมก็อยู่จังหวัดนนทบุรีเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ เพิ่งทราบว่าบ้านอยู่นนทบุรีนะครับเพราะนั้นพื้นฐานก็เป็นคนนนท์แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับคนนนท์จริงๆ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อยโทหญิงประภาวดีเจริญรัตนธารากุลค่ะ หรือว่าน้องเก๋เหรียญทองโอลิมปิกค่ะ ปี 2008 ค่ะ ก็ พอดีใส่ชุดนี้แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่จะจำกันไม่ได้ เพราะว่าคือเมื่อก่อนจะตัวใหญ่กว่านี้นะคะ พอดีตอนนี้เลิกเล่นแล้วก็กล้ามยุบบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า ตอนนี้ก็ อยู่ที่กรมพลาธิการทหารบกค่ะ ก็รับราชการอยู่ที่นี่ ก็รู้สึกยินดีค่ะ ที่วันนี้ได้มาเจอทุกคนที่นี่ เพราะว่าจริงๆแล้วเก๋ก็อยู่ภายในกรมแหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้สัมผัสกับ เรียกพี่ๆได้ไหมคะ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสกับพี่ๆเท่าไหร่ ก็หวังว่าณวันหนึ่งก็คงจะได้รับใช้แล้วก็ได้ช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีต่อไป แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทางกอรมนนนทบุรีนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเก๋มาพบปะกับพวกพี่ๆในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นการปฏิญาณนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชั่นการปฏิญาณของกรนนทบุรีนะครับขอเชิญกับหลังหันครับ พวกเราทุกคน สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบูรพมหากษัตริย์ ทุกพระองค์ ที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย พวกเราจะปรองดองสามัคคีกัน เพื่อให้ชาติไทย อันเป็นที่รักของเรา เป็นแผ่นดินที่ร่มเย็น และสงบสุขตลอดไป คำปฏิญาณ ชาติของเรา เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ ก็เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องเสียสละเพื่อชาติ สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อให้ชาติไทย เป็นปึกแผ่นและมั่นคงตลอดไป จบปฏิญาณ ครับยืนตรง ต่อไปจะเป็นการร้องเพลงสดุดีมหาราชาครับ
มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุ องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สา ดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ผู้พันเบิร์ตนะครับพันโทชนะพันชนะสวัสดีได้มา ร่วมกิจกรรม ในวันนี้นะครับ ซึ่งท่านเป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์ เป็นไอดอลเป็นหลายๆอย่างนะครับ ซึ่ง เราต้องขอขอบคุณท่าน นะครับผมคือได้อัญเชิญพระบรมรูปของ สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับให้ กับผู้พันเบิร์ตนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณ
ครับสำหรับวันนี้ขอให้ชมภาพยนตร์ด้วยความสนุกนะครับก็ชมติดตามเรื่องราวไปตามนั้นนะครับและผมคิดว่าทุกคนก็จะมีกำลังใจในการทำงานเพื่อส่วนรวมมากขึ้นเลยนะครับแล้วก็ ต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กแล้วนะครับเมื่อเทียบกับ บรรพบุรุษของเราที่เขาได้ ลำบากยากเข็ญแล้วก็รักษาผืนแผ่นดินไว้ให้เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเราจะร่วมงานกันครับขอบคุณครับ
ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดนนทบุรีสร้างความสามัคคีคนในชาติไว้ สนองนโยบายคืนความสุขสู่ประชาชน ศปป.กอรมน.จังหวัดนนทบุรี พันเอกอนันต์กฤษดวงอัมพรห่วงใยปวงชน มาปรองดองกันสร้างความสุขสันต์ทั่วกันทุกคน ทั้งจังหวัดนนทบุรีมีความสุขใจ เพิ่มความรักลดความขัดแย้งไม่ แบ่งสีสัน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นไว้ จะอยู่ที่ไหน เราก็เป็นคนไทย ลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกัน ส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชน พี่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาการ ชาวเมืองนนทบุรีมีใจยึดมั่น เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ท่วมท้นดวงใจ เพิ่มความรักลดความขัดแย้งไม่แบ่งสีสัน เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ยึดมั่นไว้ จะอยู่ที่ไหน เราก็เป็นคนไทย ลืมเรื่องเลวร้ายลืมไปหันมารักกัน ส่งเสริมกิจกรรมฟังความคิดของประชาชน พี่น้องเมืองนนท์แล้วนำมาบูรณาการ ชาวเมืองนนทบุรีมีใจยึดมั่น เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ท่วมท้นดวงใจ ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี เสริมสร้างความสุขสามัคคีของคนในชาติไทยคืนความสุขให้สู่ประชาชนคนไทยทุกคนศปป.กอรมน จังหวัดนนทบุรี ชวนสะหลายสีปรองดองทุกชุมชน สนองนโยบายเกิดเป็นคนไทยรักชาติศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี เสริมสร้างความสุขสามัคคีของคนในชาติไทยคืนความสุขให้สู่ประชาชนคนไทยทุกคนศปป.กอรมน จังหวัดนนทบุรี ชวนสลายสีปรองดองทุกชุมชน สนองนโยบายเกิดเป็น คนไทยรักชาติศาสนา เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์